โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับ แอดออฟ อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม จริงๆก็อยากมาชวนคุยกับท่านผู้ชมนะครับ เนื่องจากเวลา live stream เนี่ยท่านผู้ชมจะมีคำถามว่า โอ้โหพี่เล่นมาโหดขนาดนี้นะครับเล่นมานานแค่ไหนแล้วนะครับผมก็จะบอกว่าเนี่ยผมเล่นมาปีกว่าท่านผู้ชมนะสำหรับเกมมือถือที่เล่นได้เป็นปีเนี่ยแล้วผมก็ยังไม่รู้สึกเบื่อเนี่ยก็ค่อนข้างประหลาดใจนะเพราะว่าเกมมันสนุกมากจริงๆนะครับนอกจากระบบต่างๆที่มีมากมายถูกอัปเดตเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์แล้วนะครับยังมีเนื้อเรื่องของตัวละครที่น่าติดตามนั่นเองท่านผู้ชมนะครับคือเนื้อเรื่องตัวละครเนี่ยเข้มข้นมากๆแล้วก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ patch ล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็มีอย่างอีวานแล้วก็คาริน Awake นะครับซึ่งมันก็จะมีระบบตัวละคร Awake ต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่ง บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดให้ลองมองย้อนกลับไปท่านผู้ชมนะครับก็เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยระบบต่างๆได้ถูกพัฒนาเข้ามาให้เราเล่นง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นแล้วก็มี dungeon พิเศษมีระบบล่าบอสต่างๆให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเล่นแล้วมันมันมากมีการแข่งขันทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาที่หน้า Battle เนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้ง Arena นะครับที่พวกเราจะต้องไต่ทุกสัปดาห์เพื่อเป็นการ พี วี พี ประลองระหว่างผู้เล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ชิงรางวัลประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับมีทั้งหอคอยใต้ดินที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากหอคอยชั้นสูงสุดแล้วเนี่ยก็ยังมีการเก็บแต้มเพื่อให้เราสามารถเอาไปแลกประดับแล้วก็รางวัลต่างๆมากมายที่หน้านี้อีกด้วยนะครับเดือนละรอบนะครับซีซั่นละนะครับมีระบบสงคราม ตีปราสาทนะครับเพื่อให้เราเก็บแต้มนะครับไปพัฒนากิลด์ที่เราอยู่ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ Guild War นะครับเราเดินมาถึงซีซั่นห้าแล้วนะครับก็เป็นสงครามระหว่างกิลด์ที่ทำให้พวกเรานะครับระหว่าง clan เนี่ยสามารถตีกันแล้วก็เพื่อหา top สิบ top นี่ top นั่น top โน่นนะครับเพื่อรับรางวัลนะครับประจำซีซั่นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับครับกิลด์ในที่โหดๆเนี่ยก็รับรองว่ารางวัลเนี่ยตอบแทนอย่างคุ้มค่ามากๆแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมี World Boss นะครับที่เพิ่งถูกเพิ่มมาประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นระบบที่สนุกมากเช่นกันนะครับแล้วก็ให้เราสามารถตี World Boss ได้อย่างไม่น่าเบื่อท่านผู้ชมนะครับมีทั้งระดับง่ายแล้วก็ระดับปกตินะครับแล้วก็ยังมีการแข่งขันระหว่างผู้เล่นเพื่อชิงนะครับค่าแต้มบอสเอาไปแลก gem ประดับดีๆนั่นเองอ๋อ gem สิไม่ใช่ประดับนะ แลก gem บอสนะครับเพื่อเอามาพัฒนาตัวละครนั่นเองนะครับ ระบบพัฒนานะครับอย่าง Adventure นะครับสามารถเล่นอย่างต่อเนื่องได้มี map มากมายให้ท่านผู้ชมได้ไล่เคลียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หก เจ็ดนะครับดินแดนทั้งเจ็ดทวีปของ Seven Knights นั่นเองนะครับและยังมีทวีปของเจ้า อี เอ็ม ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น map แปดนะครับของ S นะครับแล้วก็มีการเพิ่มเข้ามาของส่วนของเดลลอนนะครับแล้วก็ Crusader นะครับนักรบอัศวินนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมี map เก้าซึ่งเป็น map ของ Lippo นั่นเองนะครับทุก map ก็ยังมี story ของตัวเองนะครับ map สิบเป็น map ของซุนหงอคงนะครับนี่มาถึงตรงนี้เลยนะครับและ map สิบเอ็ดก็ยาวมาถึง map ของรินและปาสคาลนั่นเองนะครับคือ ยังมีต่อ สิบสอง สิบสาม ไปอีกแน่นอนท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็ยังยาวไปอีกไกลมากๆนะครับ มีระบบหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับที่ให้เพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ สามารถไต่เพื่อพัฒนาตัวละครนะครับ แล้วก็นำรางวัลต่างๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้นะครับได้อย่างแบบดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ruby นะครับ อย่างเงี้ยแจกทีเห็นไหมผ่านทีได้ ruby ได้ใบเลือกหกดาวนะครับ ได้อุปกรณ์ต่างๆนานามากมายนะครับ คือยิ่งไต่เนี่ยก็ยิ่งมีของดีๆรออยู่มากมายนะครับ แล้วก็ยังคงถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในอนาคตยังคงเพิ่มเติมเข้ามาอย่างแน่นอนกับชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปนะครับ ไต่กันแล้วก็เอารางวัลไปพัฒนานั่นเองท่านผู้ชมนะครับ Special Dungeon นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอีวานกับคาริน Awake นะครับ มีกิจกรรมด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สามารถลงหาหิน Awake นะครับ ไปพัฒนาตัวละครได้โดยไม่จำกัดครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ มีเค้ก มีคริสตัลนะครับ ถูกเพิ่มเข้ามาทีหลังนะ ใครที่ เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีท่านผู้ชมนะครับ แล้วมันอัปเกรดตัวละครทียากมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยเล่นง่ายสบายบรือเลยนะครับ มีการแจกธาตุระหว่างวันเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับของ Seven Knights นั่นเองนะครับ วันจันทร์นี้เป็นธาตุดินเนาะ เออ นะครับ ก็มี dungeon พิเศษรอเราอยู่มากมายทุกวันเลยนะครับ มี raid นะครับ หรือว่าการระบบล่ามังกรเนี่ยนะครับ ก็ยังถูกเพิ่มเข้ามาด้วย Hero Awake เอาไม่ใช่ Hero Awake มังกร Awake สิ เออ มังกรก็ Awake ได้นะครับ สามารถนำ Essence หรือว่าชาร์จเนี่ยไปทำไอเทมเทพๆใส่ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับ ระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอย่างระบบ Master นะครับ สามารถเอาตัวละครตัวนี้ลงไปในทีม แล้วก็จะได้ buff พิเศษที่ทำให้เราตีแรงขึ้น ตบแรงขึ้น def มากขึ้นนั่นเองนะครับ ถูกเพิ่มเข้ามาทำให้เรายิ่งเล่นง่ายมากขึ้นท่านผู้ชมนะครับ มีระบบมังกร นะครับ สิบ ตัวต่อวันนะครับ ให้เราสามารถตีได้แล้วก็นำเกล็ดกับเขานะครับ หรือว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยไป craft เป็นอุปกรณ์ขั้นเทพได้ท่านผู้ชมนะครับ มีระบบ confirm ครับอะไรมากมายเลยฮะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้อุปกรณ์ระดับ option สูงสุดนะครับขึ้นมาทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆท่านผู้ชมนะฮะ Special Craft ก็มีนะครับ มีการหาหอกมังกรนะครับ มีการหาโล่แล้วก็หนังสือที่อุปกรณ์เป็นขั้นสูงสุดของเกมนี้แล้วนะครับ ใครโชคดีเนี่ยได้ไปครอบครองเนี่ยเทพมากๆท่านผู้ชมนะฮะ ก็ มีระบบอะไรอีกอะมีมากมายนะครับ มีตารางหมากรุกนะครับทำให้เราหาตัว rare ได้อย่างแน่นอน confirm ไม่มีตกหล่นขาดหายนะครับ มีระบบการดูตัวละครนะครับมากมายนะครับทาง Seven Knights เอยนะครับตัว อี เอ็ม เอยนะครับตัวอดีตจักรพรรดิมากมายที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะครับยังมีคายและยอนฮีนะครับอยากให้มันเข้ามามากๆท่านผู้ชมนะอยากเล่นจริงๆนะครับตัวละครพวกนี้ เนื้อเรื่องต่างๆก็จะมีอีวาน Awake เข้ามาเป็นกลุ่ม White Wolf นะครับมีคาริน Awake เข้ามาตรงนี้นะครับและยังมีกลุ่มนักผจญภัยอีวานมีกลุ่ม Adventure นะครับมีกลุ่มของอาณาจักรเทอร่านะครับ Crusader นะครับหรือว่าอัศวินกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับมีระบบ Shadow Clan นะครับอ่ามากมายเข้ามาตรงนี้นะครับฮีโร่ต่างๆนี่มีถูกอัดแน่นเข้ามาอย่างเต็มเปี่ยมท่านผู้ชมนะครับมีให้เลือกเล่นกันอย่างแบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเพลิดเพลินมากๆนะฮะ collaboration นะครับก็อาจจะมีการรวมตัวละครนะครับจากเกมอื่นๆเข้ามานะครับเป็นการจับมือกันแล้วก็เพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงดีท่านผู้ชมคือฮีโร่มันเยอะมากๆ แล้วก็เล่นได้อย่างเพลิดเพลินหลากหลายนะครับ มีระบบจิ๊กซอว์นะครับทำให้เราสามารถเก็บรวบรวมตัวละครนะครับที่เขาต้องการแล้วก็นำไปแลกตัว rare ต่างๆได้มากมายเลยนะครับ ตอนนี้ผมถึงกระดานไทโอแล้วนะครับ เมื่อถึงกระดานรินนะครับก็ น่าจะมีกระดานปาสคาลเอ้ยไม่ใช่ปาสคาลสิ กระดานอ่าคาม่านะครับ แล้วก็อะไรอื่นๆมากมายในอนาคตตามมาอีกอย่างแน่นอนนะครับ ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับ ก็ ตัว rare ฟรีๆท่านผู้ชมนะครับ เล่นไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆทยอยได้มาอยู่แล้วเนาะนะครับ มีระบบ synthesis นะครับ ระบบนี้ดีมากๆนะครับ เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ สามารถ craft ตัวละครนะครับที่เราต้องการได้ทันทีนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ แค่เอา หก ดาวมาแลกแล้วก็ได้ไปเลยท่านผู้ชมนะครับ ง่ายๆ อยากได้ตัวไหนจิ้มเลยนะครับ ระบบ craft ธาตุนะครับธาตุไหนขาดเนี่ยมา craft เอาได้เลยนะครับไอเทมนะครับนี่ก็ถูกเพิ่มเข้ามาล่าสุดเหมือนกันนะครับ option ดีๆไอเทมเทพๆเนี่ยสามารถ craft เอาได้เลยเหมือนกันท่านผู้ชมนะอยากได้อันไหนเนี่ยกดแล้วก็ craft เลยนะครับคือแบบดีมากๆอำนวยความสะดวกสบายสุดๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเลยก็เล่นยากมากท่านผู้ชมนะครับ ticket ต่างๆนะครับสามารถ craft ใบ อี เอ็ม ใบ Seven Knights ใบฮีโร่ต่างๆนะครับอุปกรณ์ประดับประเดิบเนี่ยมากมายเต็มไปหมดท่านผู้ชมนะครับคือระบบมันค่อนข้าง support อำนวยมากๆในการเล่นที่ง่ายขึ้นนะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับอ๋อ และที่สำคัญนะครับที่ผมอยากจะบอกว่า ท่านผู้ชมที่อาจจะดูคลิปผมดูchannel ผมแล้วก็ยังไม่เคยเล่นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะดีมากๆที่ควรจะมาเริ่มเล่นท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับกิจกรรม Awakening Hero นะครับซึ่งเขาแจกแหลกแจกลาเลยท่านผู้ชมนะครับคือตลอดระยะเวลา สาม สัปดาห์ที่ท่านผู้ชมจะได้รับของฟรีนะครับดูเยอะมากๆนะครับสัปดาห์แรกมาถึงได้ฮีโร่เลือกได้ หก ดาวนะครับคือ จังหวะนี้ไม่ไม่มีดีไปกว่านี้นะท่านผู้ชมนะครับวันที่ สอง ได้รีอาตัวเจาะช่องนะครับมีการแจกชาร์จฟรีเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์นะครับที่เลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้ชิ้นไหนนะครับเป็นอุปกรณ์ระดับเทพเลยนะฮะมีการใบเลือกธาตุนะครับฟรีหน้านะครับตัว แอล บี Limit Break ได้เลยทันทีโดยไม่ต้องใช้ตัว หก ดาวตัวซ้ำนะครับมีการแจกชาร์จเรื่อยๆมีเค้กหกดาวนะครับมีประดับ หก ดาวที่โคตรจะหายากนะครับมี gem Seven Knights นะครับแจกกันมาฟรีๆมีใบเลือกฮีโร่อีกแล้วนะครับและสุดท้ายเนี่ย สัปดาห์ที่สามเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดนะฮะของสัปดาห์ที่สามหรือว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทั้งหมดเนี่ยนะครับแจกไปเลยนะครับใบเลือก Special Hero Summon นะครับคือสามารถเลือกได้ระหว่าง Seven Knights นะครับหรือว่าตัว อี เอ็ม ได้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Seven Knights ทั้งเจ็ดนะครับมีอ่า อี เอ็ม อย่างเช่น Ling Lippo S อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมากมายนะครับเทโอก็เลือกได้รินก็เลือกได้ และยังมีคาม่าดูนะครับพ่อหนุ่มผมงามครับทางด้านซ้ายสีฟ้านะครับเลือกไปใช้ได้เลยตามสะดวกนะครับคือเป็นตัว rare ที่ เพิ่งปรับเข้ามาให้เลือกได้ในใบนี้ท่านผู้ชม คือช่วงนี้เนี่ยใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นจังหวะที่ดีแล้วก็เริ่มเล่นได้ง่ายดีมากๆท่านผู้ชมนะฮะดูอย่างตัวผมนะครับก็เล่นมานานแล้วก็มีอะไรให้เลือกใช้มากมายหลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ค่อยๆปั้นกันไปนะครับแล้วก็สามารถดูคลิปใน channel YouTube ของผมนะครับเพื่อเป็น guideline ในการเล่นอย่างสนุกสนานมากมายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มี live stream อะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับใครอยากปรึกษาอะไรก็ผมมีกลุ่มรองรับอยู่สมาชิกเกือบ แปดหมื่น คนนะครับก็ เชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยผมว่ามาเล่นกันเถอะท่านผู้ชมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในทั้งกลุ่มทั้ง channel ผมนั่นเองนะครับเวลา live stream ก็มีผู้คนดู สามร้อย ห้าร้อย คน พัน คนครับก็ เป็น The Gang นะครับชาว Seven Knights มาพูดคุยมันก็สนุกสนานดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มา build community Seven Knights ของเราให้ยิ่งใหญ่กันต่อไปแล้วก็ช่วยสนับสนุนเกมดีๆนะครับให้ เปิดกันไปนานๆแล้วก็อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้ท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับและที่สำคัญนะครับเกมนี้เพิ่งได้รางวัล Mobile Game of the Year ไปท่านผู้ชมนะครับมีแจก Ruby อะไรมากมายนะครับสามารถกดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับกิจกรรมฉลองรางวัล ที จี เอ นะครับพิมพ์โค้ดนะครับ ที จี เอ เจ็ด เค นะครับได้ไปเลย หนึ่งร้อย Ruby ฟรีๆกันไปเลยนะครับเพิ่งประกาศรางวัลนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ชม บอกเลยว่าเกม Seven Knights เป็นเกมที่ผมรักมากแล้วก็ทำ Channel YouTube ทำแฟนเพจทำกลุ่มทุกอย่างทำทุกอย่างเกี่ยวกับ Seven Knights เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้พวกเราชาวเกมเมอร์เนี่ยได้มาเล่นกันอย่างง่ายขึ้นสนุกสนานนะครับผมมี trick อะไรดีๆก็สามารถทำ Channel นะครับมา ทำคลิปนะครับมาอัปเดต trick ต่างๆการเล่นที่สามารถไปได้อย่างง่ายดายมากมายต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ มาเล่นกันเถอะนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ท่านผู้ชมนะครับลองกดดูนะจะมีลิงก์เพื่อดาวน์โหลดตัวเกมไปติดตั้งที่อุปกรณ์ของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สามารถเข้าเล่นแล้วก็อย่าลืมมารายงานตัวพูดคุยกับ Channel AD OF ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับโอเคยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคลิปนี้นะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับยังไงอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมมาทักทายกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับจู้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 
Come, grovel beneath me.